โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ก็อัปเดตใหม่ที่มาในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์อ่าในนี้กันก่อนแล้วกันเนาะอ่าอีเวนต์ อ่าโยนลูกเต๋าก็ได้กลับมาแล้วนะครับ รอบนี้นะครับเป็นของคุกกี้รสโสมนะครับ ก็จะมีการเดินครบทั้งหมด เก้า รอบนะครับ เก้า รอบนี่ก็จะได้คริสตัล สองพัน นะครับ อ่าหนึ่งรอบจะได้ผงเวทมนต์นะ เพื่อนๆก็สามารถมาทำ อีเวนต์ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากใช้เพชรเนี่ย เราก็ต้องมาทำ mission ภารกิจเหมือนเดิมก็คือให้เก็บแต้มลูกเต๋านะครับ ซึ่ง การเดินครั้งหนึ่งเหมือนจะใช้ อ่าใช้ร้อยแต้มนะครับ แล้วก็เดินไป ครับ ตัวเกมก็จะอ่าสุ่มตัวเลขนะครับ ในการเดินนะ ในการโยนลูกเต๋านะครับ อ่าอย่างเมื่อกี้ อ่าได้มา สองร้อยคะแนนก็เดินได้สองรอบนะครับ ประมาณนี้ อ่าก็ทำทำอย่างเงี้ยครับ จนกว่าจะเดินครบเก้ารอบนะครับ ก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับ อ่าอีเวนต์ อ่าสมบัติจรวดแครอททอร์นาโดนะครับ อันนี้ผมรับรางวัล อ่ามาบางส่วนแล้วนะครับ ก็ได้ตังสองแสน potion เพิ่มร่างสิบอัน แล้วก็ผง เวทมนต์อีกสองพันนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ อ่าคริสตัลหนึ่งพันแล้วก็ตั๋วสุ่มสมบัตินะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโหมดกันก่อนนะครับ โหมดที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ เป็น วิ่งมิตรภาพ อ่า ได้กลับมาแล้วนะครับ ก็ใครที่คิดถึงโหมดนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับสำหรับของรางวัลก็ที่มีให้แลกนะครับ ก็จะมี ตั๋วสุ่มหีบคุกกี้นะครับ แล้วก็รวมถึงวัตถุดิบ อ่า อีกมากมายนะครับ แล้วก็มีผงเวทมนต์ มี potion นะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นเพลงเนาะ น่าจะเป็นเพลง challenge ของรถโสมปะ นะครับ เดี๋ยวถ้า พอยพอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกะจะลองแลกนะครับ ประมาณนี้ โอเค นอกนั้นคงไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะ กิจกรรม โอเค หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นวิ่งมิตรภาพนี่แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เปิดหาคุกกี้ตัวใหม่กันเนาะนะครับ คุกกี้ ใน patch นี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นคุกกี้รสโสมนะครับ ดูจากหน้าแล้วเหมือน <laughs> เหมือนจะพอดูมีอายุอยู่นะนะครับสำหรับคุกกี้รสโสมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เปิดกันเลย อืม เดี๋ยวเปิดจากนี้ก่อนนะฮะ อืม เดี๋ยวเปิดสักสองรอบแล้วนะ โอเค พอละ อ่า ต่อไปเดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนนะฮะ โอเค ได้เลเวลเจ็ด ตัวเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ชื่อว่าโสมสินะ <laughs> เออ ชื่อ โสมสินะ เหมือนประมาณว่าพูดประโยคประมาณแบบ ใช่โสมสินะ อย่างเงี้ย ใช่สินะ <laughs> ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวต่อไป ไปตี candy นะครับ เดี๋ยวผสมเอาอันนี้ก่อน วัตถุดิบ A อันนี้ผสมไปแล้วสองรอบนะ เดี๋ยวผสมสัก สี่รอบแล้วกัน อันนี้ครั้งที่สาม โอเค มาลูกแรกครับ หืม ลูกที่สองพลาดนี่ นานๆจะเป็นทีนะ อ่า พอมาครั้งต่อไปก็ตีติดนะฮะ โอเค ต่อไปเลเวลสี่ โอเค มา เลเวลสุดท้ายแล้วฮะ เลเวลห้า เฮ้ย ทีเดียวเลย <laughs> โอ้โห นานๆที โอเค ขอบคุณมากครับ อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปขอพร candy นะฮะ โอ้ผมตกใจเลย ทีเดียวติดเลยฮะ เลเวลห้า เนี่ยฮะ มันต้องอาศัยดวงจริงๆนะ ในการตี candy ครับ ถ้าใครโชคดีหน่อยเนี่ย เลเวล เลเวลห้านี่ทีเดียวติดเลยฮะ อ่ะ เราไปติอ่าขอพรแคนดี้นะฮะ มีพรอะไรมั่งเนี่ย มีเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลือง เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีชมพู เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด แล้วก็เพิ่มคะแนน อ่าอ๋อ เยลลี่หมีทุกชนิด แล้วก็เยลลี่ทุกชนิดนะฮะ ก็เอาสองพรเนี้ยครับ เอาอะไรก็ได้ฮะสองพรเนี้ย เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลือง เอาไม่ใช่ฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ อืม ได้มีสีเหลืองแล้วฮะ ยังไม่ได้นะฮะ เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมด โอเค เอานี้ไปก่อนแล้วนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็อัพให้เต็มนะครับ เดี๋ยวเอา point มาแลกเพชร Legendary ด้วยฮะ อ๋อ แลกได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดละ โอเค ได้เลเวลแปดนะฮะ เดี๋ยวไปอัพเพชร Legendary นะฮะ เมื่อกี้ อ๋อ ตัวนี้นะฮะ มีรับรางวัลไดอารี่นะครับ mission diary โอเค ไปเปิดกันต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนนะฮะ ได้เลเวลสิบเอ็ด เดี๋ยวไปเปิดต่อนะฮะ มีอัพกองเชียร์ โอเค เปิดต่อครับ อ่ะ เลเวลสิบสองแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวใช้ potion เพิ่มร่างไปเลยแล้วกันฮะ เออ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามี skin หรือเปล่า โอเค ไม่มีนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ กับการอัพ อ่า อัพทั้งเพชรกับคุกกี้นะฮะ ฉายาของรสโสมนะครับ ก็คือทุกอย่างกำลังจะผ่านไป โอเค ในที่สุดถึง หกพัน นะฮะ ก็ปลดล็อกร้านค้าไดอารี่เลเวลสามนะฮะ ผมแลก skin ล็อบบี้เป็นอันดับแรกเลยฮะ เพราะว่าอยากได้มาก เดี๋ยวติดตั้งเลยฮะ สวนสวรรค์แห่งดอกบัวนะฮะ โอ้ skin สวยอยู่นะ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวไปเล่นคุกกี้ challenge เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูความสามารถของคุกกี้ตัวนี้นะฮะ โอเค ดูสมบัตินะว่าเขาใช้อะไร อ่า ที่เห็นเยอะๆเลยคือแครอทนะ อ๋อ ติดตั้งแล้ว ลองลงมาที่เห็นเยอะๆเลยนะ แต่แครอทนี่เห็นเยอะสุด โอเค อีกชิ้นหนึ่งเป็นอันนี้นะครับ อืม อ่ะ อันนี้นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายเหมือนจะเป็น รองเท้าตัวตลกนะ อ่า เป็นชิ้นนี้นะฮะ อ่า เป็นรองเท้าตัวตลก โอเค ลุยเลยฮะ ความสามารถอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูที่ รีวิวเลยนะ อ่า เปิดความสามารถมา ให้เก็บโสมนะฮะ จะมีโสมให้เก็บตามทางนะฮะ เหมือนให้เก็บห้าชิ้น ก็คุกกี้ตัวนี้ก็ เล่นไม่ยากเลยฮะ ให้เก็บโสม เนี่ยก็จะมีโสมโผล่มานะฮะ คะแนนก็เยอะอยู่นะ เนี่ยพอเก็บโสมชิ้นตามจำนวนที่กำหนดเนี่ย เนี่ยจะมีโสมโผล่มาจากพื้นนะฮะ อ๋อให้เก็บสิบชิ้น คือมันจะมีโสมโผล่โผล่ออกมาจากพื้นกับ อ่า อยู่ตามทางเลยฮะ อ้าว ผมลืมไอ้นี่แก โอ้ผมเป็นประจำเลยใส่รองเท้าตัวตลกมาแต่ลืมกระโดด เป็นประจำเลย บางทีผมไม่ได้มองไง ที่ด่านนี้คุ้นๆนะ เหมือนจะเป็นด่านที่อยู่ใน Breakout อี พี หลักนะ ผมจำได้ อ่านี่ฮะถ้ามีหมอกนี่คือใช่เลยฮะ โอเคหมดนาทามฮะ อ๋อ มีฟื้นคืนชีพไปฮะ คล้ายๆคุกกี้ซินนามอนนะ ก็คือเหมือนมีฟื้นคืนชีพด้วยฮะ โอเค ได้ไปเกือบสี่ร้อยล้านเลยฮะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน อ่า ได้ฉายานะครับ หมอยาแห่งบ้านสมุนไพรนะครับ วิธีรับก็คือขึ้นระดับไดมอนด์นะครับ อ่า ทุก challenge ที่กำหนดในโหมดนะฮะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รีวิวอัปเดตนะครับ patch ประจำวันนี้เนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูส่งท้ายนะฮะว่ามีอะไร ที่ผมรีวิวตกหล่นตรงไหนไปบ้างนะฮะ โหมดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็น่าจะมีแค่หนึ่งโหมดนะครับ ก็คือโหมดวิ่งมิตรภาพนะครับ ส่วน กิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็ อ๋อมีแค่สองอันนะครับ ก็คือสามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาแน่นอนก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะ ก็คือคุกกี้รสโสมนะครับ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ คลิปประจำวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ